ส่วนตัวมีทริปที่อยากทำมากทริปทำบุญคือตามเมืองรองไปอย่างเงี้ยเผื่อใครยังไม่รู้ผมเป็นลูกครึ่งภาคกลางอีกนะฮะผมมีเชื้อชัยนาทสายบุญครับ
อ่า มี
ถ้าสมมุติได้ทำบุญนี่จะจัดทริปยาวตั้งแต่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองถึงพระพุทธชินราชพิษณุโลกเลยนะฮะ
โอ้โห
มีแฟนมีตของตัวเองทุกปีอยู่แล้วครับแล้วถ้าไม่ติดเรื่องเส้นเสียงที่บวมอะครับมันจะโฟลว์กว่านี้ก็พยายามเต็มที่ครับไม่อยากให้ แม่แม่แฟนๆผิดหวัง
นักแสดงหนุ่มหน้าใส บาส หัสณัฐ พินิวัตร์ หอบความน่ารักสไตล์หนุ่มเมืองเหนือ มาเสิร์ฟความละมุนเอาใจเหล่าแฟนคลับ ในงานเทศกาลเมืองต้องรอง มหกรรมกินช้อปเที่ยว ที่รวบรวมเสน่ห์เมืองรองจากทั่วประเทศไว้ในที่เดียว จัดโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อผลักดันศักยภาพเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด ภายใต้แนวคิดเมืองรอง เมืองที่ทุกคนต้องลอง ซึ่งจัดขึ้นที่ฮอลล์ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน ทั้งนี้กระทรวงได้ตั้งเป้าให้การท่องเที่ยวเมืองรอง เป็นฟันเฟืองสำคัญของเศรษฐกิจไทย สามารถสร้างรายได้ สร้างอาชีพ และเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนท้องถิ่นทั่วประเทศอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้หนุ่มบาสยังชวนเที่ยวไทย และยังได้อัปเดตเรื่องงานและสุขภาพให้แฟนๆได้ฟังกันอีกด้วย
รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆครับ เพราะว่า ในประเทศไทยก็มีเมืองรองที่มีวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีอยู่เยอะมาก แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนอ่ะลองไปเมืองเมืองรองบ้าง เพราะว่าเมืองหลักเชื่อว่าทุกคนเคยไปเที่ยวกันอยู่แล้วเนาะ
ส่วนตัวแบบว่าแบบรู้จักเมืองรองหรือว่าเคยไปเที่ยวอะไรอย่างงี้บ้าง
โอ้โห ส่วนตัวมีทริปที่อยากทำมาก ก็คืออยากเป็นทริปทำบุญอ่าก็คือตามเมืองรองไปอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกวันเนี้ยเนาะมันมีเขาเรียกว่ารวมทั้งหมดเลยห้าภาคก็เออ
โหแต่ละภาคก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับผมก็ภาคอีสานก็ดูสนุกสนานดีนะครับภาคเหนือก็จะอ่ะตอนย้อนอ่ะตามสไตล์อะไรเงี้ย
เราก็คุ้นๆอยู่ผมว่า <laughs> เออ
ครับผม จริงๆแล้วเผื่อใครยังไม่รู้ผมเป็นลูกครึ่งภาคกลางอีกนะฮะ
อ่า อ่า
อ่าผมมีผมมีเชื้อชัยนาท
มีเซี่ยวไหมมีเซี่ยวไหมอ่า
มีเซี่ยวชัยนาทอีกเป็นไงเซี่ยวเยอะไปหมดนะฮะ
เออ อ่ะ
นะฮะ
เออ
แน่นอนครับผมก็ มีอ่าญาติครับเป็นอยู่ชัยนาทก็ได้ไป
อ่า
รู้สึกว่าชัยนาทเป็นเมืองที่ร่มเย็นนะครับผมแล้วก็เป็นเมืองที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ย่า
เวลาไปร้านอาหารที่ติดกับแม่น้ำเนี้ยจะสวยมากเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผม ศรัทธาก็คือหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ
โอ้โหเนี่ยสายบุญจริงๆนะ
สายบุญครับถ้าสมมุติได้ทำบุญนี่จะจัดทริปยาวตั้งแต่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองถึงพระพุทธชินราชพิษณุโลกเลยนะฮะ
โอ้โห เออ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนแหละครับว่า
อ่า
จริงๆแล้วเมืองรองก็มีวัฒนธรรมแล้วประเพณีที่สวยงามมาก อยากให้ทุกคนได้ลองไปเที่ยวแต่ละเมืองกัน เพราะมี signature ที่แตกต่างกันด้วยครับ ยังไงก็เชิญชวนทุกคนไปเที่ยวเมืองรองกันนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเรานิดนึงน้ำท่วมที่ภาคใต้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เราก็ทำในในจุดที่เราทำได้ครับผม เมื่อวานก็มีไปเดินซื้อของครับ เพื่อส่งไปที่ทางภาคใต้ แล้วก็จะมีแม่ๆแฟนคลับของผมด้วยที่ร่วมกันทำบุญนะครับ แล้วก็ทุกคนช่วยกัน จะเรียกว่าทำบุญเลยช่วยช่วยพี่น้องชาวไทยเพื่อนร่วมโลกกันเนี่ยเออแบบช่วยกันทุกคนสนับสนุนกันเนาะจริงๆแล้วมีส่งน้ำไปหกร้อยแพ็คครับ
มองด้วย
แล้วก็เสื้อยืดอีกหนึ่งร้อยครับ แล้วก็เมื่อวานไปเดินเลือกซื้อของเองเป็นของอาหารแห้งของกินของใช้เทียนไฟแช็กต่างๆที่สำคัญนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับ หรือว่าพี่น้องที่กำลังเจอกับเหตุการณ์ที่รุนแรงขนาดนี้ก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ ผมก็บาสก็ช่วยเท่าที่ทำได้ครับผมเต็มที่แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ
เข้าเรื่องนิดนึงสำหรับ
ครับ
แฟนมีตเพิ่งจบไปอะไรเงี้ยเออกระแสตอบรับ
ครับผมสนุกสนานคือแฟนมีตที่เพิ่งจบไปนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคน happy เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะจัดโชว์มาให้สนุกสนานกันอิ่มอกอิ่มใจกันขนาดนี้นะครับผม
มันเกิดมีมเยอะมากเลย
อันนั้นเขาอยากให้มันเกิดไงครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด
เออทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดีแรง support จากแฟน
คือปลื้มปิ่มมานานมากๆแล้วครับปลื้มปิ่มตรงที่ว่าเขาก็ยังอยู่กับเราด้วย แล้วก็ยัง support ด้วย แล้วก็คนที่อยู่รอบตัวเราเขาก็ support หมด ผมรู้สึกว่าเป็นการ support ที่จริงใจมากๆครับ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะไม่มีเขาก็ไม่มีบาสครับอืมแค่นี้เลยมันมันไม่ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะไปกว่านี้เลย
ๆเออ แล้ว fan meet รอบต่อไปล่ะ
ถ้า fan meet รอบต่อไปล่ะครับ ก็คิดว่าของบาสมีแน่ครับ มัน
จะเป็นประมาณไหนดีจะ
วันเกิดวันเกิด
อ่า
อ่า
อยากได้เป็นแบบไหนปีนี้เอาจริง
อาจจะ chill ขึ้น
เออหรอ
แล้วเดี๋ยวคอนเสิร์ตให้เป็นเรื่องของค่ายนะครับ
ๆอ่
อ๋ออันนั้น
เพราะว่าเรา
า
คือ
มีค่ายแล้วนะฮะ
<laughs>
อ่า ทีนี้ต้องไปทาง One Love นะฮะถ้าเป็นคอนเสิร์ตนะฮะทุกคนไปเรียกร้องที่ One Love กันเลยนะครับผม
อ่าแต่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 เหมือนหลุดๆมาว่าจะมีแน่นอน
<laughs> คือจริงๆแล้วมี fan meet ของตัวเองทุกปีอยู่แล้วครับ แล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยทั้งแฟนๆที่ไทยแล้วก็แฟนๆต่างประเทศเรียกร้องกันมาก
อืม
ก็ใจผมเนี่ยคือจริงๆแล้วถ้าไม่ติดเรื่องอ่าเส้นเสียงที่บวมครับ มันจะ flow กว่านี้
อืม
จะได้อัดเพลงของ D City อีกหลายเพลงมากที่ผมทำไว้นะครับผมตอนนี้มันติดขัดตรงที่ว่าเนี่ยแหละอ่าสุขภาพนิดนึง
อืม
แล้วก็ถ้าตรงนี้มันเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ เราอัดเพลงแล้วก็อาจจะมีคอนเสิร์ต D City ก็ได้
อ่าแต่ตอนนี้ยังไงสุขภาพมันเป็นยังไงมันยังไม่ดี
ถูกไหมครับ ตอนนี้เหมือนไปหาคุณหมอล่าสุดมาเอ่อจากอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ประมาณเก้าสิบห้าแล้วครับ
อ่า
อ่าดีแล้วดีแล้ว
ต้องบอกว่า
ยุบแล้ว
เรา save ตัวเองยังไงครับ
จริงๆแล้ว save ยากครับ
อืม
ก็ โหเป็นเป็นเรื่องที่ยากเนาะเพราะว่ามลพิษเยอะมาก แล้วก็หลาย ๆ อย่างไม่ค่อยอำนวย แต่ว่าสิ่งที่ทำได้คือเราต้องก็รักษาให้ดีที่สุดอะครับ เพราะว่าการที่เส้นเสียงอะมัน crack หนึ่งครั้งอะครับ ถ้ายังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์เจออะไรที่มันสะกิดอีกนิดนึงคือคือกลับมาเลย กลับมาแบบป่วยเลยได้เลยคือ
ช่วงนี้อากาศหนาวเลยเนาะ
ใช่อย่างอย่างเราหนีไม่พ้นเราเราต้องทำงานบางทีคุณหมอสั่งห้ามเรื่อง smoke เป็น
อ่า
เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ปิ้งย่าง smoke ควันธูปอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันยากที่เราจะหนี
อืม
เรามางานเขาก็ต้อง
ก็ต้องมี
ทำให้งานสวยงามถูกไหมครับ อืม
ก็คือเป็นการ save ตัวเอง
เราหิวไปกินปิ้งย่างอีก
ยังได้กินไหมเนี่ย
เนี่ย
นานเท่าไหร่แล้ว
อึดอัดเลยสามเดือน
จริงปะ
ก็มีแอบไปบ้าง
อ๋อ
เราก็จะไม่ทน
หลุดไปบ้าง เอาเป็น cheat day
เอ้าไม่ใช่คือเพื่อนเราเปิดร้านไง
อ่า
อ่าเราก็ต้องมีแวะเวียนไปบ้าง
พยายามเลี่ยงเท่าที่จะเลี่ยงได้
ให้ดีที่สุดครับ เพราะว่าส่วนตัวก็ทรมานมากครับสามเดือนแบบร้องเพลงเต็มเสียงไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ป่วยนะแต่ก็คอนเสิร์ตที่ผ่านมาแฟนเขาก็แบบ
ก็เต็มที่อยู่
มันก็เต็มที่อยู่
ก็พยายามเต็มที่ครับ ไม่อยากให้อ่าแม่แม่แฟนๆผิดหวัง
แฟนมีตต่างประเทศหลายคนเรียกร้อง
น่าจะมีโอกาสนะฮะ
โอกาสเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยก็ปีหน้าคิดว่ามีครับผมจริง
อ่ะ
ๆ แล้วปีนี้ครึ่งในเฟสแรกอะครับ เราได้เดินทางออกไปต่างประเทศเยอะมาก
เออ
แล้วก็เฟสหลังก็คือเหมือนกับมา crack เรื่องเสียงด้วย แล้วก็ทำผลงานด้วยอีก
อ่าอ่า
ก็เลยเป็นแบ่งเป็นครึ่งๆครับ
อ่า อืม
แต่ปีหน้าน่าจะมีไปอีกครับ
แต่ซีรีส์จะเปิดกล้องหรือยัง
มาเหอะเปิดมาแล้ว
Forever You Forever You เปิดไปแล้ว
อ่าเปิดแล
เราเป็นสิบกว่าคิวแล้ว
้ว อ่
เออ
ครับ
า
อีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวเราติดตามนะครับ
เออได้เช็ค feedback ไหมหลังปล่อยออกมาแฟนเขาชอบนะในบทบาทนี้เกมมงเกมเมอร์เนาะ
เห็นคน ชื่นชอบเยอะนะครับ ก็อยากจะฝากแหละครับเอ่อซอโซลัมทีนะครับ Be My Player ทู เชื่อว่าทั้งคนที่ชอบเล่นเกม
อ่า
คนที่ชอบดูซีรีส์คนเบาสมองอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออ
มาดูกันได้เลย ถ้าผมฝากอ่าซอโซลัมทีนะครับ Be My Player ทู นะครับ ฝาก Forever You Part ทู แล้วก็ฝากวง D City ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ งานนี้เมืองต้องลองครับผม